พ่นกันสนิม Sika สูตรน้ำกับร้านพี่โน้ตบ้านคนรักรถมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ไปชมกัน ถอดอุปกรณ์ถอดล้อ แล้วก็เก็บไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้สำรวจก่อนนะครับว่ามีสนิมมีเลอะอะไรไหมอย่าง Honda เนี่ยครับใช้ไปไม่กี่ปีเนี่ยสนิมเต็มไปหมดเลยอย่างนี้ครับจะมีสนิมอยู่เล็กน้อยนะครับผมตามรอยเชื่อมเนี่ยวันนี้มันมีเล็กๆนิดเดียววันข้างหน้าครับมันจะลามที่เราเห็นภาพแย่ๆกันเนี่ยครับที่ผม insert ไว้ให้เนี่ยคือสนิมเละมาจากจุดเล็กๆพวกนี้หมดเลยครับแล้วก็ลามออกไปนั่นเองนะครับและเห็นไหมครับว่าใต้ท้องรถของเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้พ่นกันสนิมอะไรมานะแต่เขาชุบมาจากโรงงานก็จะเป็นสีเทาๆอย่างนี้นะครับแต่ถ้าศูนย์พ่นเพิ่มมาให้เนี่ยมันจะเป็นสีดำๆเหนียวๆยางมะตอยนะครับซึ่งเอาตามตรงสูตรนั้นก็เป็นสูตรคุณภาพต่ำไม่สวยงามเลอะเทอะแล้วก็มีกลิ่นเหม็นอย่างต่อมาครับก็มาทำการปิดในจุดที่เราไม่ต้องการที่จะพ่นมันครับก็จะพันเก็บไว้หมดครับพวกจานเบรกตามหัวน็อตตามปั๊มเบรกโช้คอัพครับท่อไอเสียทั้งระบบท่อไฮบริดเราก็จะไม่พ่นนะครับสูตรน้ำของเราเนี่ยมีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมซีลยางและก็สายไฟครับต่อมานะครับก็เข้าสู่กระบวนการการพ่นกันสนิมครับเราใช้เป็นแบรนด์ Sika สูตรน้ำเกรดพรีเมียมนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับข้างบ้านก็ไม่ complain นะครับ open หมดเลยสังเกตไหมครับช่างเนี่ยไม่ต้องคุมทั้งตัวแล้วเวลาเราพ่นเนี่ยเราพ่นเต็มพื้นที่ครับ 100% นี่เราอยู่ใกล้ๆช่างกำลังพ่นเลยแต่เห็นไหมเรื่องกลิ่นดีมากแล้วเห็นไหมไม่มีควันไม่มีหมอกไม่ฟุ้งกระจายเลยไม่เลอะนะครับช่างก็ไม่ได้แบบสกปรกอะไรนะครับเป็นงานสะอาดแล้วเดี๋ยวเราปล่อยให้ช่างพ่นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมพามาดูงานว่าพ่นไปแล้วเนื้อออกมาแห้งแล้วเป็นยังไงสวยแค่ไหนไปดูครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับใกล้ๆก่อนเลยด้านหลังนะครับแห้งแล้วก็จะกลายเป็นดำด้านครับมุดตามกันมาดูใต้ท้องรถตรงกลางแกะเทปอะไรออกมาแล้วไหมครับดำด้านแห้งแล้วนะครับสวยงามท่อไฮบริดไม่พ่นทับสวยงามแล้วไปดูตรงซุ้มล้อตรงดุมล้อกันเป็นยังไงป่ะแกะออกมาแล้วไหมครับสวยงามนะครับซุ้มล้อพ่นเต็มโช้คไม่พ่นปั๊มเบรกไม่พ่นตรงนี้พ่นเดี๋ยวเราจะประกอบปิดซุ้มล้อใส่ล้ออัดประแจปอนเดี๋ยวเราจะไปล้างรูปดินน้ำมันแล้วก็เก็บน้ำมันก๊าซให้นะครับแล้วค่อยส่งมอบสวยแน่นอนครับเสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งมอบนะครับถ้าใครนะครับสนใจนะครับอยากได้พ่นกันสนิมคุณภาพนะครับที่ทำแล้วจบนะครับรับประกันยาวๆ10 ปีฟรี service ตรวจเช็คหากมีปัญหาเกิดสนิมขึ้นซ้ำน้ำยาหลุดลอกเก็บงานฟรีแก้ไขฟรีตลอด10 ปีนะครับรถเก๋งทุกรุ่น 7,900 บาทกระบะ SUV และ PPV 8,900 บาทและก็รถตู้ทุกชนิดนะครับ 9,900 บาทก่อนเข้ามาทุกครั้งอย่าลืมนัดหมายจองคิวล่วงหน้านะครับได้ที่เบอร์โทรไลน์ดีด้านล่างนี้ได้เลยนะครับจะได้เข้ามาแล้วได้ทำเลยนะครับและไปกันก่อนสำหรับคลิปนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ